โปหน้าด้านเลย ท่านผู้ชมครับผมเจอโปหน้าด้านครับไอ้เหี้ยเนี่ยชื่อเหี้ยเนี่ย คนไทยนี่เลยครับ โปหน้าด้านครับ คือผมเห็นมันมันคอยตามใจโคตรชอบเลยครับ อย่างเช่นมันทอยแบบห้ามันก็ไปห้าทอยหกแม่งก็ไปหกตามที่มันต้องการเลยครับ แม่งแบบโคตรจังไรครับโปหน้าด้านนะครับชื่อว่าลูกน้ำเนี่ยแม่งคนไทยแท้ๆแต่ไม่ยังโปโคตรโปหน้าด้านเลยครับ แม่งก็คือมันจะทอยห้าใช่ไหมอย่างเช่นมันจะทอยแปดแล้วมันก็ไป double แปดถ้าตอนมันทอยเก้ามันก็ double เก้าแต่ที่มันจะทอยเก้ามันก็เก้าแล้วไม่ผมเห็นมันตกใจก็คือแม่ง double เก้าได้ ไอ้เหี้ยเนี่ยโปโคตรหน้าด้านเลยครับ แม่งทอยได้แบบนั้นที่ตัวเองต้องการเลยครับ จำไว้ไหมครับชื่อมันอ่ะ ชื่อลูกน้ำเนี่ย จำไว้ครับโปครับ ผมตอนแรกผมก็ตกใจนะครับเฮ้ยเดี๋ยวก็เก้าได้ด้วยเหรอ เออ จำไว้ครับว่าโปรนะครับ ผมจะมาดูกันนะว่าใครจะชนะครับ แม่งโคตรโปรหน้าด้านเลยครับ อย่า double นะ จำไว้นะครับชื่อมันอ่ะ จะดูความแม่นของมันครับแม่งโคตรแม่นเลยว่าตอนนั้นอ่ะ ดูมันโปรครับโอ้โห แม่งโคตรโปรครับจำไว้นะครับชื่อเฮียเนี่ยโปรครับจำไว้ ไม่ใช่มันไม่เก่งไม่ใช่มันเก่งหรอครับมันโปรครับ จำไว้นะครับชื่อมันอ่ะ ให้เจอชื่อเฮียเนี่ย ใครเจอชื่อเฮียเนี่ยแล้วใครแล้วใครรู้จักไอ้เฮียเนี่ยดามฟางดามด้วยครับโปรครับ โหชัดๆครับเมื่อกี้อ่ะผมเห็นกับตาเลยครับแม่ง double เก้า double แปด double เจ็ด double สองแล้วแม่งหนึ่งแม่งยังทำได้ครับ โคตรหน้าด้านเลยครับโปร เดี๋ยวเรามาดูเขาใครจะชนะครับโอ้ยเพื่อนเรา แม่งโคตรหน้าด้านเลยครับ แม่งโคตรหน้าด้านเลยครับ ถ้าเกมนี้แม่งมีการรายงานอ่ะผมรายงานไปแล้วครับอ่ะผมรายงานเลยว่าโปรอ่ะ มาดูเพื่อนเราครับ ไม่ยัง double เจ็ดได้เฮียโปรครับเชื่อผมครับ เอ็ด ดูหน้าโปรดิ เชื่อผมโปรครับ โปรขอให้พ่อมึงตายสัตว์ทำไมว่าพ่อมึงตายแล้วขอให้แม่มึงตายทำทำแม่มึงตายแล้วขอให้มึงตายไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลยโปร โปรชัดๆ double เจ็ดได้ส่วนเอาคลิปนี้บ๊ายบายครับ